Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาชนเลนกับโอเมนซึ่งเป็นตัวแพ้ทางนะครับปกติผมจะเอาโอเมนมาชนกับเจ้ามูราดเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะคราวนี้บางทีเราอาจจะอยากเล่นมูราดว่าแต่ว่า ก็ต้องยอมรับนะครับว่าต้องเจอเจ้าตัวนี้นะครับ โย โย โอ้เว้ยได้เพื่อนมาช่วยแล้วมีวิธีไหนที่ทำให้เรา ไม่แพ้เขาบ้าง ผมตอบได้เลยว่าไม่มีนะครับเอาเป็นว่าให้ตายน้อยที่สุดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ เราจะสับแบบไกลๆถ้าปกติ เพื่อนๆเห็นมูราดแล้วร่างเงาใครล็อกเป็นเนี่ย flicker ล็อกยังไงก็ได้นะครับเราก็ต้องให้เขาใช้ flicker นะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยให้ตายน้อยที่สุดนะครับ ไปแต่เคลียร์ก่อนว่ะเคลียร์ก่อนแล้วก็ไปก่อนนี่ครับ ประมาณนี้ เล่นในตัวแพ้ทาง เล่นตายน้อยที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาเติมก่อนว่ะ มา5นี่5ครับแต่น้อยเดี๋ยวโอเมนก็ขึ้นมาเราเก็บ stack ก่อนเลยดีกว่าครับ สับไปก่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอามังกร ตอนนี้ผมหมด skill ว่าต้องรอเล่นอีกที ได้ไปหนึ่ง แล้วสับไปสอง เอนโซยังเล่นอยู่ครับ เอนโซยังดึงอยู่ครับ เอนโซยัง เอาตามเอนโซเลยอย่างนี้มันต้องเอาสูตร สวยครับตรงนี้ แล้วเพื่อนอาจจะถามว่าพี่แล้วออกอะไรสามารถกันโอเมนได้บ้างในเลนนะครับต้องตอบเลยว่า แทบจะเป็นไปได้ยากเลยนะครับ แทบจะเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากเลยเพราะว่าออกอะไรพี่แกก็ฟาดตายหมดนะครับถ้าเขาได้ทารอนนะ ฟาดตายหมดนะครับยิ่งเขาพลังแฝงนกกระจิบมาด้วย ตายเร็วมากนะครับเพราะมูราดเพื่อนๆรู้อยู่แล้วใครเล่นมูราดตัวมันบางมากแทบจะเป็น carry หนึ่งตัวเลยนะครับ อันนี้ผมมาปาดให้เพื่อนเลยเลนกลางเราไม่อยู่นะครับเลนกลางเราไปเติมด้านบนแล้วเขามารับ creep ไม่ทันแน่นอนนะ อีกหนึ่งทางเลือกเลยก็คือไปเคลียร์เลนกลางกับเพื่อนนะ ถ้าเราแบบเป็นตัวแพ้ทางจริงครับไปเคลียร์เลนกลางกับเพื่อนเราจะไม่ค่อยอยู่เลนกับโอเมนเท่าไหร่ในตอนที่เขาแบบเลเวล4แล้วเขาจะล็อกเราง่ายนะครับแล้วก็ไม่ต้องเล่นกับเขาแค่นั้นจบนะครับ เพื่อนแจ้งว่า mage flick นะครับเราสามารถล้วง mage ได้นะแต่ตอนนี้ แจ้งเพื่อนก่อนครับเพื่อนหายแต่อ๋อโผล่แล้วนะครับ แล้วก็มาเคลียร์เขาโป่งนู้นใช่ไหมเราเคลียร์ไกลๆตรงนี้เลยครับรีบเคลียร์รีบเคลียร์ เราเห็นแล้วเราก็รีบเคลียร์นะครับถ้าเราไม่เห็น เราจะทำตัวติ่มๆหน่อยนะครับ เอาเก็บ stack แล้วมาเจอฟอร์นิโนตรงนี้ครับโอ้แต่เอา buff แดงไปแล้วด้วย ค่อนข้างตัดสินใจลำบากครับจะเล่นกับฟอร์นิโนก็ โดนปลาดอกก็ได้อยู่ดีครับโดนปลาดอกไม่พอเดี๋ยวเจ้าตัวนี้มันมาเติมไวครับ เอ้ยเอา นึกว่าเราจะสับครับแต่ว่าเราใช้ skill หนึ่งเพื่อเก็บ stack ไปเมื่อกี้จังหวะนี้เราสับฟรีอีสปอร์ตสับฟรีสปอร์ตไปเลย อย่างนี้เราก็ต่อได้ครับถ้าเขาใช้ ulti ไปแล้วนะ อันนี้เขาใช้ ulti ไปแล้ว ก็มีหลอกได้บ้างนะครับแต่ถ้าหลอกเยอะไปบางที มันเอาคืนจริงนะผมพูดตรง หลอกเยอะไปบางทีเขาจับทางได้นะครับ ระวังตรงนี้ไว้ให้ดี เขียนเลนกลางให้เพื่อนครับตรงนี้ เหมือนจะตายอะก็เลยรีบกลับมาก่อน ฟิกเลยครับโอ้โหโดนช็อตอะ ไม่ได้พลังแฝงมาก่อนเชื่อเอ้ย เป็นกบหรือเปล่าเป็นกบหรือเปล่าที่ได้ฆ่าไป มาถึงคราวสลับเลนบ้างครับ เลนบนเราแตกไปก็เลนล่างแล้วเพื่อนติ๊กโจมตีแล้วในจังหวะนี้เราก็ต้องเข้าครับเราก็ต้องไปกลัวครับ มันล็อกอยู่แล้ว มันล็อกอยู่แล้วด้วยเพราะ ลุมว่ะในจังหวะนี้ลุมว่ะเอา ตายเหมือนกันนะครับ แต่ นี่คือรุมนะนี่คือลุมโอเมนนะครับมันเกือบเอาไป2แล้วยังตามอยู่ในจังหวะนี้ โอเคเคลียร์คลิป แต่ว่าอิรินเข้ามาเติมสวยมากนะครับปาดไม่โดนตีคืนแล้วจังหวะนี้ตูดเกาะโอ้โห ประมาณนี้เพื่อนๆก็ พยายามแหละพยายามไม่ตายนะครับ ถึงแม้ว่าจะลุมก็ลองดูแม่งแพ้ยังไงก็แพ้มันยังค่ำว่ะตัว <laughs> ไปลุมก็เกิดขีด2 โอเมนอยู่ขวาสุดครับ ตอนนี้เราก็สับไปได้แบบสบายๆ มีตัวที่แกล้งเราได้อยู่ประมาณ2ตัวครับ ก็ดอกของฟลอเรโน่บางทีก็ทำให้เราตายได้นะครับ คือคนเดียวเขาทำให้เราตายไม่ได้หรอก คือเขาจะลุมนะครับ คือดอกโดนทีเขาได้พึบพับพึบพับ เดี๋ยวดูลำโอ้โหหลบมาก่อน สับครับ flicker หลบ หลบแล้วแดนมาทางนี้ โอเค เหนื่อยจริงๆนะตรงนี้ โอ้เลือกเลนบนก็ มันก็แตกอ่ะทีมดิเชอร์มาแล้วครับ เกมตามอ่ะตัวละครมันชนะมันก็ต้องไปเกมตามกันบ้าง เป็นเรื่องปกติ แตกไปก่อนครับ ก็ดูให้ดีว่าโอเมนอยู่ไหนโอเมนอยู่ด้านซ้ายอย่างนี้เราก็สับไปก่อนเลยครับ อุ้ย เกือบล้มแน่ แตกไปแล้วก็ อยู่ตรงนี้นะครับ อย่างดีที่เป็นอิลูเมียที่เปิด map ได้นะครับแล้วก็ดูจุดสุดท้ายว่าเขาอยู่ตรงไหนนะเขาก็อยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เล่นขวาไว้เพื่อความปลอด เชี่ยเขาใจได้ติดไปแล้ว ที่เจอพอดีเลย เพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย แต่เกือบคิดเลยนะเพื่อความปลอดภัย โอเค เก็บแตกไว้ก่อนเผื่อเพื่อนเล่นครับ รวบได้แล้วก็เล่น รวบได้แล้วก็เล่นดิ เผื่อไว้เพราะเจ้าตัวนี้เลือดถึงเลือดน้อยเนี่ยถ้าไม่โดนอะไรเนี่ยก็เหมือนสับฟรีนะครับถ้าไม่โดนนะ แต่ไว้ว่าโอเมนล็อกไปแล้วนะครับระยะเวลาล็อกเขาต้องใช้ cooldown หน่อย เหลืออีลินครับ โอ้โห skill หนึ่งระวังไว้เดินทีที่ตายเลยนะ โอเค กลับไปเติมเลือดดีกว่าครับแล้วเพื่อนเก็บอีรินไปได้นะตรงนี้เล่นกันสวยเลยตายไป4เดียวฝั่งตรงข้าม สับฟรีสปอร์ตโอ้โหโคตรแรงเลยว่ะอีริน skill เดียวเราหายไป2ข้อครับ โอเมนอยู่กลางโอเคเราจะดูโอเมนก่อนนะครับ แล้วเราค่อยแบบ สับไปไกล อย่าไปสับในระยะโอเมนพอ ดูด้วยนะเขามี flick หรือเปล่านะครับถ้ามี flick เพื่อนๆก็ต้องบวก flicker บวก ulti เข้าไปอีกทีนะครับ แต่ เราคัดตัวนี้ให้ครับ เราจะมุ่งแต่ตัวบางๆเท่านั้น ในไฟเราจะมุ่งแต่ตัวบางๆครับทีมไฟ5นะ สับ จะตายเพื่อนสวยครับ ประมาณนี้ในเลนก็ตายน้อยที่สุดนะครับในไฟเราก็ดูโอเมนว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปคัดตัวบางๆดีกว่านะครับผม โอ้โห โดนเลยโดนแบบพวกตีไอ้เชี่ย โอเค คุณโดดสวนปาดได้หนึ่งทีเกินไปครับตรงนี้ไม่มีใครสามารถต่อกรกับมาหลอกได้เลยครับตรงนี้โอ้โห double kill ไป ถึงเทศกาลเคลียร์เลนนะ ได้ เจาะเกาะมาอีกรอบหนึ่งนะครับเกมนี้ผมอาจจะออกเป็น Broken Spear หรือไม่ก็มูรามาส มูรุมุสุมูรุมุสุโอ้โหดูป่าเด้ อาจจะออกเป็นมูรามาสะนะครับเพราะฟอเรนติโนเอยโอเมนเอยอามาล็อกเอยนะครับ ตัวพี่แกมันแข็งซะเหลือเกินแล้วก็ผมจะเอา cooldown ไว้ด้วยแหละอาจจะเปลี่ยนเป็นรองเท้ากันซีนะครับ เปลี่ยนได้นะก็อย่าลืมนะครับว่า เก็บ stack ลมเรา cooldown อยู่ที่ 30% นะใช้ 30% เป็นขั้นต่ำนะครับ โหดอกไปโดนแบบนี้ เรียบร้อยครับตัวนี้ แดนอีกที ดูไว้เลยเราจะหาโอเมนไว้ก่อนนะครับ อันนี้เพื่อนหาข้อมูลให้ดีนะครับเพื่อนเปิด map ให้ก่อนเลยเราก็ได้รู้ว่าตัวนู้นตัวนี้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ฟิกตอดเลย ฟิกตอดแบบนี้ถามว่าดีไหม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะพี่แกยังกลับบ้านไปเติมเลือดทันในตอนที่กอสเลเยอร์กำลังจะเกิดแบบนี้นะครับ แต่มันไส้ <laughs> มันไส้ไม่มีอะไรทำด้วยฟิกเกอร์ปาด เอาละเพื่อน เริ่มบวกกันแล้วครับตรงนี้มาหลอกกำลังจะตายแล้วล่วงลงไปแล้วครับ ปาดไปเลย นี่ครับมาหลอกตายไม่ว่าใครสักคนตายนะครับเพื่อนเลือกที่จะเปิด God Slayer เลยนะครับ เขาจะมาแล้วเรา slow เขาซะหน่อย ดูวิ เชี่ยเกือบ แล้วครับ เกือบขีดแต่ยังกลับมาได้ โอเคตอนนี้ถอยเลยครับ เปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไปรองเท้ากันซีนะครับ cooldown มันจะอยู่พอดีนะเพื่อนๆทั้งดิมินิเชอร์เอ่ยทั้งลองคินุสทั้งมุรามาสะมันครบแล้วนะครับครบ cooldown แล้วครบ cooldown แล้วนะครับ เหมือนจะมาปิดคนหลุดโรนัลโดก่อนเหมือนจะมาปิดสับไปก่อนเลยครับครึ่งหลอดแบบนี้ อ้าวเหมือนก็ยืนมอบ เหมือนก็ยืนมอบสลาว เพื่อนตีโจมตีที่เลนกลางเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคงั้นเราดัน creep ไปเลยครับถ้าเราตามไม่ทันนะผมจะดัน creep กลางให้เพื่อนแล้วก็เอาอีกสักเลนหนึ่งแล้วกันนะอย่างน้อยสัก2เลนขึ้นบ้านสัก2เลน จะได้ไม่เป็นอะไรที่ลำบากมากมายแต่ผมเห็นโอเมนมันอยู่แถวนี้ว่ะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ ใน map ล่าสุดอะ โอ้แสดงว่าอยู่ข้างในแล้วถ้าไม่มีข้างนอกแบบนี้ สุดท้ายก็ก่อเกิดเลยครับก่อเกิด ผมไม่สนใจแล้วก็ตีป้อม โอเคประมาณนี้ครับเวลาเพื่อนๆเจอโอเมนนะครับผม ในเลนก็ อาจจะมีหลอกเข้าบ้านนะครับแต่ หลอกเยอะเกินก็ไม่ได้ใช้แดชนะครับบางทีแบบปุ๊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 บเราอาจจะหลอกได้ประมาณที2ทีครั้งที่3เขาอาจจะจับทางเราได้ก็ดูนะครับประมาณนี้แล้วกันให้ตายน้อยที่สุดนะครับถ้าเจอกับโอเมนจริงๆนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งทีมด้วยนะครับทีมแบบหาข้อมูลนู่นนี่นั่นว่าโอเมนอยู่ไหนนะครับผม